บูมบูมสวัสดีครับ ที่เห็นด้านหน้านี้นะครับผมคือแบตเตอรี่ Lithium ฟอสเฟตรุ่นใหม่ล่าสุดของ LV Topsun นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 314 แอมป์นะครับ 51.2 โวลต์นะครับ ใช้กับอินเวอร์เตอร์ระบบ 48 โวลต์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น G4 นะครับผม IP65 นะครับผมมาตรฐานกันน้ำละอองน้ำกันฝุ่นได้นะครับ สามารถที่จะรองรับในส่วนของการติดตั้งพื้นที่ชายคาบ้านนะครับ พื้นที่โรงจอดรถ พื้นที่หน้าบ้านได้นะครับผม ปกติรุ่น G3 จะอยู่ที่ 6,000 รอบประกัน 7 ปี ตัวนี้เพิ่มเป็น 8,000 รอบนะครับ รับประกัน 10 ปีเต็มเลยนะครับ กับอินเวอร์เตอร์ที่สื่อสารกันได้นะครับ อย่างเช่นของยี่ห้อ Lux PowerTech Deye Solid พวกนี้เป็นต้นนะครับผม หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีไฟ แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ประมาณ 90%นะครับ สังเกตก็จะวิ่งขึ้นลงวิ่งขึ้นลงแบบนี้นะครับ ตอนนี้ใช้งานจริงนะครับผมหน้าจอนะครับ ก็ไฟลูกค้านะครับ discharge อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ เวลาใช้งานนะครับ ค่าแอมป์เขาจะติดลบนะครับผม แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับอยู่ที่ 90%นะครับ มีเซลล์บอกแต่ละเซลล์เลยนะครับ ตรงนี้ 16 เซลล์นะครับผม หน้าจอเขาจะเหมือน G3 เลยนะครับผม แต่ว่ารูปลักษณ์ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็จะดูโฉบเฉี่ยวกว่าครับ ดูทันสมัยกว่านะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 67,000 บาทนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ สวัสดีครับ